เฮ้ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย
โดนว่ะโดนว่ะ
ไปแล้วกูชิวให้แล้ว
กูชุบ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 อยู่กูชุบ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 อยู่
สวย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เออเราไม่เล่นเหมือนเดิมก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจบเร็วไป
เออไม่ได้เหมือนเดิม
เอาเหมือนเดิมเลยพี่มา
แน่ดีวะ
น้องไอ้เหี้ยน้องน้อง
อ๋อคือไอ้ poltergeist อ่ะแค่ของลอยอ่ะมันก็นี่แล้วเหรอ
ของเราพี่เดินเข้าใกล้มันพุ่งใส่เองเลย
เข้าใกล้แล้วมันจะมันจะเหมือนมีสัญญาณนิดนึงอ่ะแล้วมันก็จะพุ่งใส่หน้าเอา poltergeist สิกูล่ะ
อ๋อ มันพุ่งเองเราไม่ต้องกดอะไรเลยใช่ปะ
มันพุ่งเองมะพุ่งเอง
poltergeist สี่คนเลยปะล่ะ
มันได้ตั้งห้าอันนะ poltergeist อ่ะทำเล่นไป
ใช่ก็สี่คนก็ยี่สิบอันอ่ะ คนดูถามอะไรจอยหรือปะบอกว่า poltergeist อ่ะ combo กับระเบิดได้ไหมพี่แบบฝั่งทั้งระเบิดทั้ง poltergeist
เออว่ะเออว่ะ
เหี้ยคิดได้ไงวะ
พอโยนไปปุ๊บติด damage แรกแล้วก็โดนระเบิด
มันไล่ยิงกู มันได้มันได้มันมันถือได้สองลูกไอ้ไหมระเบิดอะ
อ๋อเก็บได้สองอันเหรอ
grenade อะถือได้สองลูก
เฮ้ยแก เราจะลอง combo poltergeist กับระเบิดกันดู
What the fuck
ผมใช้อันยกนะพี่ผมใช้อันยก
ใช้อะไรใช้อะไรคนละสองสองนี่สองสอง
อ่ะจอยใช้ระเบิดอ่ะจอยใช้ระเบิดให้อ่ะ
พี่ใช้ระเบิดอะ ตรงไหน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 อยู่ไหนกัน
เอาจุดเกิดจุดเกิดจุดเกิดพี่จุดเกิด ลองดูก่อนเลยว่าได้หรือเปล่า
Spike planted.
อ่ะไอซี่สีม่วงๆคือจะฝังไว้ให้แล้วนะ
โอเคงั้นงั้นผมจะยกอันม่วงนะ
อ่านี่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 
ได้ปะ เฮ้ยได้วะ
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ
เฮียได้วะ
มาได้จริงเหรอพี่
ได้ได้ได้
ได้ได้โคตรเฮียเลย
ไหมมาจุดเกิดไหมมาจุดเกิดไหมมาจุดเกิด
ไปมันนี่แล้ว
อย่าหาสัตว์
combo อ่ะ
หา
โคตร
combo อ่ะ
จริง
เฮียเลย
ยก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 เออเออเออ
เร็วๆ เหลือสิบวิเหลือสิบวิสิบวิเร็ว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 
ซ่อนซ่อนซ่อน
เร็ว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  เก้า
ซ่อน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 
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย
โดนว่ะโดนว่ะ
ตายตัวหนึ่ง
ว้า
โคตรเหี้ย
ว้าจัดเลยเฮ้ยมันมีคนชุบมีคนพยายามชุบมีคนพยายามชุบ
เออตีมันตีมัน
เคมึงนี่ไว้เคมึงนี่ไว้นะมึงนี่ไว้
โคตรเหี้ย
โอ้ยเชื่อทำเชี่ยอะไร
อุ้ยมึงไม่เขาอยู่แถวกูเขาอยู่แถวกู
กี่ลูกมึงไม่ตายให้รู้ไปไอ้
โดนระเบิด โดนอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ๊ย
เดี๋ยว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 กูกูกูอ่ะ
พี่พี่พี่สองคนล่อมาข้างล่างได้ปะล่อล่อมาข้างล่างได้ปะล่อมาข้างล่าง
เอ้าเอ้า กูก็อยากจะลองกูก็อยากจะลองเหมือนกัน
ข้างล่าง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 
กูโดนหาปูน
พี่จอยลงมาลงมาไหนพี่ไอ้เหี้ย
เฮียโหดชิบหาย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขามาตรงนี้ด้วยกูจะฟรีซให้เขาอยู่นานๆ
โดนสโลว์ตรงไม่บ้า
เอ้ยผิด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 กวางผิด
เอ็มมาเอ็มมา
ไอ้เควิ่งลงมาเควิ่งลงมา
เคลงมาดิเคลงมาดิเอาเชี่ย
เคลงมา
โอ้ยผมผมลงไปข้างล่างไม่ได้
ตายตายมีคนตายไอ้เหี้ยมีคนตาย
ไหนวะ
เฮ้ยเขาตีพี่อังว่ะ
กินกินพี่กิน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 
ผมมีชุบชุบชุบ
เออกินกินวิญญาณพี่กินวิญญาณ
ตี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 
พี่อังตีพี่อังตีตีตี ไอ้เหี้ยยัง
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลยคอมโบกูโคตรเหี้ยเลย
กูชุบกูชุบกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
กูชิวให้แล้ว
ระเบิดแล้วนี่หว่า
กูชิวให้แล้วกูชิวให้แล้ว
กูชุบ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 อยู่กูชุบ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 อยู่
สวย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปต่อ
กูชิวให้แล้วเอาเฮ้ย
พี่เราตัวเดียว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 
เอ อ
อย่างพี่เอาไม่ลงตรงนี้พี่เอาไม่ลงตรงนี้ผมผมวางกับดักไว้
ไม่กูตายแล้วกูตายแล้ว
ไอพี่พี่จอยพี่พี่จอยวิ่งมารอบนึงวิ่งมารอบนึงวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาระเบิดระเบิด
อ้า อ้า
พี่จอยวิ่งวิ่งวนรอบเรื่อยๆพี่วิ่งวนรอบเรื่อยๆกับดักเยอะวิ่งวนวิ่งวนรอบ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วนรอบพี่วนรอบพี่
เออชุบชุบ
วนรอบวนรอบ
วนรอบ
ชุบชุบอีอีไออี
อ่าพี่วนรอบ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 
ชุบชุบอีไอเคชุบไอเคชุบกู
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
แป๊บนึง
เป็ดน้อยมาวะ ไอ้ไม้เป็ดน้อยมา
ยังหนูจะชุบพี่ยังไงวะ ชุบพี่เหรอ
รอมา
อ๋อ
นี่นี่ข้างบนนี่นี่
โดนระเบิดกูตาย
โดนนี้แน่เลยโดนผู้ใช้กูแน่เลยเมื่อกี้
ไอ้
โอ้ยโกงไอ้เหี้ยโกงโกงเกิน
คือ
โกงเกิน
แผน
โอ้ย
แผนผมเป็นไงแผนผมเป็นไง
ไอ้เหี้ย
โกงเก
ผมิบอก
น
ก็
ผมบอกแล้วข้างล่างอ่ะข้างล่างไม่จุดกับดักเรายังไงก็ชนะเฮียวิ่งบนกลมไปเรื่อยๆมันก็เสก
ไอ้เหี้ยไอ้อเล็กเปิดเข้าเกมมาถึงปุ๊บตัวแตกผมงงเลยอ่ะเหี้ยอะไรวะ What the fuck
ตาเราแล้วป่ะตาเราแล้วป่ะ
มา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 เราเราไม่เล่นเหมือนเดิมนะเราไม่เล่นเหมือนเดิมนะทุกคน
เฮ้ย เออเราไม่เล่นเหมือนเดิมก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะจบเร็วไป
เออไม่ได้เหมือนเดิม
เออมันจบเลยไป เอาเหมือนเดิมเลยพี่มา
แน่ดีวะรีบรีบเซ็ตเลยรีบเซ็ตรีบเซ็ตเร็วเร็วเร็วไปไปจุดเกิดจุดเกิดเร็วเร็วเร็ว
แย่เลย
นี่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 พี่เอามาพี่เอาพี่เอาเก้าอี้มา
เอ้ยเอาของน้ำหนักเอาของน้ำหนักเอาของน้ำหนัก วาง วาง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 ความสามารถ
นี่ไงนี่ไงวางอยู่วางอยู่
เออได้ได้
ลอยลอยอยู่ใส่ระเบิดได้ใช่ปะ
ได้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 ลอยไปเลยลอยไปเลยลอยไปเลย
ได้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  นี่ไงนี่ไง อ่ะโอเคไป
เหลืออันนึงเหลือ
ไปยืน
เออ
อันนึง
มอง
เหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึง
บูมะนาว อ่ะพี่จอยมาผมขยับให้ดูพี่ไหม
เออขอแทรกหน่อยขอแทรกหน่อย
โอ้ยมีคนตาย
ดูมุมกัน ดูผลงานศิลปะ
เทพอะไร ตัว
Go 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 go
เฮีย กูยังอาเลยว่ะ
เว้ยเลย
ควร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 เอามึงควร ควร
อยู่ข้าง
เร็วเร็วควร เฮีย
หัวหัวที่มันบอก ระเบิด ไม่มีใครสนใจเลยบอกระวังระเบิดตั้งแต่แรกเขาวางไว้ตั้งแต่แรก
เขาไม่รู้ระเบิด
ก็พูดแล้วว่าอย่าเดินไปที่ผายโอ้โหระวังระเบิด
เราเราเราเกิดมาแล้วรีบเข้าไปไงพี่ก็ไม่รู้ว่าว่ามันไม่โดนตรงนั้นน่ะอเล็กมันบอกว่ามีระเบิดจะออกไปอย่าออกไปกูก็อะไรวะตุ้มตามตุ้มตามกูตายเลย
รอบนี้คัดสรรของมาให้อย่างดีนะเว้ยบอกคอชิ้นหนักๆ
จบภายในสามสิบวิ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ